นี่ ไอ้ โอ้ ไอ้พ่อแม่กันไกลแล้วนะ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ นางสนหนีมาแล้วครับ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ย นางสนพยายามหนีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เอาละตอนนี้ กำนันสอนบอกให้ลูกสาวหนีไป แต่ เฮ้ย เอาแล้วโอ้ยเฮ้ย ไอ้โอ้ยสองคนนี้ลงแขกกำนันสอนแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกำนันชอบนะนะ โอ้โห เอา เฮ้ย โอ้ย นางสนพยายามวิ่งหนีครับ และแล้วก็ต้องมาล้มลงครับ ขุนหนักหวังจะแทงครับโอ้โห แต่แล้วกำนันหยุดไม่กล้าแทงครับ
สอน
ทำไมวะ
ลิเกราคาตั้งกี่หมื่นนอนเหลือ10 ตังค์เอง
โอ้ย
สอน
โอ้ย
ลุกมา ลุกมา
เอ๊ะ กูไม่ลุกล่ะ มึงอยากลุกมึงก็ลุกของมึงเองสิ
พูดซะ ลุกขึ้นมาดีๆทำให้มันดีๆทำให้สวยทำให้งามหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวสิวะคนตัวใหญ่มึงจะให้ลุกได้ไงง่ายๆน่ะ
คนที่วัดล่างบางประกงเขาชอบดูลิเกสวยงามๆทำให้ดีๆ คืนนี้มันเป็นเรื่องลูกทุ่งลูกทุ่งอาจจะมีใช้คำพูดที่มันไม่สุภาพบ้างนะครับแต่ว่าถือว่าให้เปลี่ยนบรรยากาศ
หมดละกู
คนดูก็อยากจะฟังพูดเพราะๆบ้างคนก็อยากจะฟัง เรียกพี่สิ
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนักโอ้ โอ้ย โอ้ย สอนราม มาตี มึงอ่ะ
ใครสอนรามใครมาหาหน้าเวทีกันเนี่ย
โอ้ย ตายแล้ว ลูกสะใภ้มา
แฟนมา
ขอบคุณครับ
นี่นะ เฉลยซะวันนี้เลยคนถือหมอนสอนรามบวชเป็นคนนี้เชียวละ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับเป็นสิ่งใหม่จากรังสิตครับ
ให้พรซะด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ โอ้ย ขอบพระคุณค่ะโอ้ย พอขยาป่ะวันเนี้ย โอ้ย
เรียกพี่ก่อน
ไอ้หนักสิวะ
พี่นะ
ไอ้หนัก
พี่นะ
ไอ้หนัก
เฮ้ยบอกว่าพี่
พี่หนัก ถามหน่อยอะ ใครเข้าฝันมึงเขียนหนวดแบบเนี้ย
ทำไม
เหมือนไปยืนส่งกระเบื้องที่หลังคา
เป็นโจร เมื่อครู่นี้เนี่ยฉันแค่ตบเธอเล่นๆเท่านั้นเองอะ
โอ้โห อย่างนี้ยังเล่นอีกเหรอมึงทำไม่แบเลยเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะตบเธอแบบจริงๆบ้างแล้วรู้จักไหมจะตบแบบโอเลี้ยงใส่นมสดอะ
โอ้โห
เขาเรียกว่าตบยกล้อ
อันนั้น แน่ สอนรามเสือกรู้จักอีก อะไรนะ จะตบไม่ธรรมดา ตบแบบ
ตบยกล้อ
ยกล้อ
ทำไม
ยกเป็นยกสิวะ ไม่ได้ยกมาซะนานจะลืมอีท่ายกซะแล้ว
เนี่ย
พอสมควร
ไหนพูดว่าอะไรนะจะให้ลูกน้องพ่อไปทำอะไร
อ๋อ
จะให้ไปทำอะไรจำเนียนน้องสาวกู
น้องมึงเหรอ เสือกแย่งผัวกู กูก็จะให้ลูกน้องพ่อกู ไปปล้นบ้านอีคุณหญิงจันแล้วก็ฉุดอีเนียนน้องมึงมาลงแขกสิวะ ชัดปะ
พูดไม่คิดเลยลืมคิดไปหรือเปล่า ว่าตัวของเธอเองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนี่ ไม่ทันลูกน้องพ่อของเธอไปลงแขกจำเนียนหรอกเดี๋ยวจะให้คนที่วัดล่างบางประกงเนี่ยมาข่มขืนมึงซะก่อนเลย
แหม ขู่กูน่าดูเลย ฮะไหน ใคร จะเป็นสมาชิกของอีสนบ้าง
เฮ้ย
ยกมือเลย
กูมีในใจของกูอยู่แล้ว
ไม่มีในใจมึงอีกด้วย
คนแรกเลยเปิดซิงเลยนี่
มาแล้ว นี่ โอ้โห โอ้ นี่ครับ
สอนราม
สถานแน่
โอ้
มึงมั่นใจ มึงมั่นใจพ่อมึงมากเลยนะ ฮะ มึงเห็นทางนี้อุ้ยกระดีกระดาโอ้โห ท่าดีทีเหลว
พูดอะไรเนี่ย
นี่เจ้าก็ดูถูกเลย
ทำไมฮะ
ทำเป็นมาก่อนเนี่ยกูเชื่อ แต่ถ้าตอนเนี้ยมึงไปถามมันก่อนว่ามันมีปัญญาขึ้นเตียงไหวไหม ฮะทุกวันแม่งก็นอนอยู่หน้าเตียงอยู่แล้วเลื้อยไปงูหลามเนี่ย
เฮ้ย
กินเลือดตะเข้เขาหน่อยจะเป็นคืน
บนรับรางวัลเลยครับหน้าเวทีครับ
อะไรออกมาแค่หน้ารางวัลด้วย
ขอบคุณประซิมครับมาจากบางกงนะครับ วัดบางสมัครครับ
โอ้โห โอ้โหได้รางวัลด้วย
ขอบคุณนะครับ
แหม
พระเอกเก่า
พระเอกเก่านี่นะ เรียบร้อยใช่ไหมเมีย บอกเล่นลิเกได้ไม่ไหวยกขาไม่ขึ้น
ทางด้านโน้นเลยครับโน่นบนรักก็ต่อยลงมาจากเพชรบุรี เลยครับ
โอ้โห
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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
ตายแล้ว แหมนึกว่าให้ค่าเรียนลิเกไป ทำไม
โอ้โห
สอนราม สอนราม เป็นพยานนะ เข้าไปแล้วมาทวงกูกูไม่คืนนะ บอกซะก่อน
อะไรฮะสนอย่ามาดูถูกนะเว้ยเนี่ยถ้าจะเปรียบเหมือนไก่เดือยเชียวนะเว้ย
อ๋อเหรอไอ้พวกไก่อ่อน
เฮ้ย
พ่อเมื่อไก่อ่อน
รู้ได้ไงไก่อ่อน
ไก่อ่อนเพิ่งจะแซมขน
นี่ ไก่เดือยนี่นะบินทีแทงทีบินแทงบินแทงหมดอันนี่เย็บไม่ทันเลยนะมึง
ขนาดนั้นใช่เหรอ
เออ
โถเอ้ยถึงไม่จะเป็นไก่เดือย
เฮ้ย
ก็เดือยทู่ เจออีสนก็ไปสักครู่ประเดี๋ยวก็เดือยพับ ไม่เชื่อมึงไปดูได้เลย
ไม่ต้องถึงมือคนอื่นหรอกอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เดี๋ยววันนี้แหละสน
ทำไม ใช่ไหมทำไมสิ
ไม่ เดี๋ยวมึงเจอกู
สอนราม
ทำไม
อ๋อ นี่ท้าไว้งั้นเถอะ
ทำไมฮะ
อ๋อไม่กลัวข่าวลือเหรอ ฮะ
เป็นไรอ่ะก็ข่มขืนเมียพ่อผิดอะไรอ่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเชียววะ โชคดีจะมีผัวเด็กบางสอง พ่อมึง
ไม่เข็ดนะ
เด็กกว่ากู ได้ตั้งแต่ กับกูไปละ
ที่ช้าอีสน อีตัวแสบอย่างมึงต้องเจอแบบนอกระบบ
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
ต้องจูบตบ จูบตบ
พี่ขา
แล้วใช้ ระบบบท บี
อย่าทำเป็นซ่า เลยไอ้เสียว เอาให้เต็มเหนียวไอ้นะ
อย่าท้าทาย
จะต่อยกี่ยกจะชกไม่พักเอาเลยไอ้นะคืนนี้
กูจะไม่พักยก ชกไม่พัก
เอาเลยไอ้นะ มาสิ
ได้
นางสนไม่กลัว
ใครอยู่ฟังใครนะ
กูกลัวมึงไง
มา
พ่อมึงยังไม่กลัวหรอกฮะ พ่อมึงนะ เมื่อก่อนอ้วนท้วนสมบูรณ์ ฮะแขนใหญ่กว่ามึงกูยังไม่กลัวแล้วมึงเท่านี้กูจะกลัวมึง
อย่ามารู้ดีอย่ามารู้ดีสน เต็มตัวเลย
แหมไปพี่แขนเขาหน่อยนะเขาไม่เก่งเอามาเลย
เอาเฮ้ย เอาละครับและแล้วนางสน ก็เวียง นี่ตี โอ้โห เป็นมวยเข่า เวียงเจ้าหนักล้มเลยครับท่านผู้ชมนี่
ดีมากเลย
เอาละครับท่านผู้ชมที่รัก ดูที่ว่าเจ้าบุญหนัก จะปล้ำมานางสนเป็นเมียได้หรือไม่ครับนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไป นี่นางสนบอกไอ้หนักไม่มีน้ำยาครับ นี่ครับไอ้หนักต้องเล่นผีเผลอพอล็อกแล้วตีตีตี โอ้ยไอ้สงสารแม่มากนะ เอาแล้วครับโอ้โห ไปนี่ครับโอ้ สายเป็นเป็ดสายแก่เลยครับ โอ้โห เสร็จนางสน เอาแล้วครับ เด้ ปากกับจมูกจะไหลก็รวมกันแล้วครับ
เฮ้ยเป็นไง เอาซะเออไปแล้ว นะ
มึงเก่งขนาดนี้ใช่ไหมนะ
ทำไมวะ
ฮะ มึงตายกูเป็นเป็ดตายแหน่เลย มึงทำกับกูได้คนเดียวมึงจะเที่ยวไปทำกับคนอื่นเขานะ
กูทำไม่เป็นหรอก
กูขี้เกียจหาตังค์มาเมียมึง
สบายใจได้
เอาแค่เป็นข่าวพอ แน่ใจใช่ไหมมึงจะพากูไปไหน
หลังเมนเนี่ย
หลังเมน
ห้องน้ำก็ได้
เฮ้ยไม่เอากูเหม็น หลังเมนสงัดดีแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจใช่ไหม
มึงเห็นคนเยอะมึงจะ show off ใช่ไหม อ่ะ มึงมีปัญญาพากูแนวเลย
โอ้โห เห็นไหม
ดูสิ มึงจะใช้นิสัยพ่อมึง จิกตูดกูจะเผื่อ มึงมีปัญญาไหมอ่ะ โถ่เอ้ยอยากจะมีเมียแล้วมีปัญญา น่ารำคาญ เดี๋ยวแม่จ๋า รอสักครู่นะ มันแน่ใจ ดูสิ
ไป
โรงแรมไม่ต้องไม่ไป หลังเมน
และแล้วหนังสือ โอ้โห ย้อนกลับมาถึงด้านนี้ครับ